สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราก็จะมาใช้โปรแกรม Construct 2 สร้างเกมแนวตอบคำถามกันนะครับ ซึ่งคำถามของเรานั้นตอนแรกจะยังไม่โชว์คำถามแล้วก็จะยังไม่โชว์คำตอบนะครับ จนกว่าจะมีการพิมพ์เลขข้อคำถามลงไปนะครับเช่นพิมพ์เลขหนึ่งหมายถึงไปเรียกข้อที่ 1 แล้วก็กดปุ่ม Go นะครับ ก็จะแสดงคำถามขึ้นมา พร้อมกับเริ่มจับเวลา 10 วินาทีนะครับ จากนั้นจะต้องรีบตอบคำถามนะครับถ้านะครับครบ 10 วินาทีแล้วนะครับเวลาเหลือแค่0ก็จะเฉลยหรือว่าโชว์คำตอบขึ้นมานะครับ โดยคำถามและคำตอบนี้นะครับเราจะไปสร้างไว้ใน Google Sheet แล้วก็ดึงมาใช้ใน Construct 2 นั่นเองนะครับ มีวิธีการทำอย่างไรบ้างนะครับเราไปลุยกันเลยนะครับอันดับแรกเลยเราก็เปิด Google ขึ้นมา ไปที่ Drive นะครับ จากนั้นนะครับก็มาที่ My แล้วก็เลือก Google Sheet นะครับคลิกลงไป เสร็จแล้วเราก็มาคลิกตรงสเปรดชีตไม่มีชื่อนะครับเพื่อจะเปลี่ยนชื่อไฟล์นะครับ ในที่นี้จะตั้งชื่อไฟล์ว่า Quiz นะครับ และเราก็จะมานะครับสร้างคำถามคำตอบกันนะครับ โดยนะครับคลิกมาที่ช่อง A2 ตรงนี้นะครับ แล้วพิมพ์คำว่าคำถามลงไป กด Enter นะครับ จากนั้นช่อง A3 นะครับเราก็พิมพ์คำว่าคำตอบอย่างนี้นะครับพิมพ์ลงไป จากนั้นเราก็จะมาเริ่มนะครับใส่เลขข้อคำถามแล้วก็พิมพ์คำถามคำตอบโดยนะครับในคอลัมน์ B นี้นะครับเราจะถือว่าเป็น index 0นะครับเพราะฉะนั้น ในช่อง B นี้เราจะไม่พิมพ์อะไรลงไปนะครับเราจะเริ่มจากข้อที่1นะครับก็คือ ช่อง C1 ตรงนี้นะครับเราพิมพ์เลข1ลงไปหมายถึงข้อที่1นะครับ ตรงนี้ก็หมายถึงข้อที่2อย่างนี้นะครับถ้าเรามีหลายข้อเราอาจจะใช้วิธีการ เพิ่มข้ออัตโนมัตินะครับก็คือกด Ctrl แช่ไว้ แล้วก็เอาลูกศรมาชี้ตรงปุ่มสี่เหลี่ยมเล็กๆตรงนี้นะครับ แล้วก็ลากเพิ่มมาทางขวาอย่างนี้แล้วก็ปล่อยอย่างนี้นะครับก็จะเป็น 2 3 4 5 6 7 8 9 10 อย่างนี้นะครับ ในคลิปนี้จะขอยกตัวอย่างสัก10ข้อนะครับใครทำเยอะกว่านั้นก็ไปเรื่อยๆเลยนะครับ จากนั้นในข้อที่1เราก็จะพิมพ์คำถามเข้าไปนะครับอย่างเช่นถ้าเป็นคณิตศาสตร์เราก็ถามว่า5บวก5นะครับ โจทย์คือ5บวก5คำตอบคืออะไรคำตอบคือ10แล้วก็เฉลยลงไปแบบนี้นะครับแต่ละข้อข้อที่2นะครับ 4 นะครับ ลบ 2 นะครับ มีค่าเท่าไหร่ มีค่าเท่ากับ 2 อย่างนี้นะครับ ทีนี้ก็จะเอาคำถามคำตอบที่เตรียมไว้แล้วนะครับ สัก 10 ข้อง่ายๆนะครับ มาอธิบาย Ctrl C นะครับ จากนั้นก็จะ Ctrl V ลงไปนะครับ โอเคได้แล้ว 10 ข้อนะครับ เป็นคำศัพท์ภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็คำแปลไทยนั่นเอง เมื่อเราสร้างคำถามคำตอบลักษณะนี้ใน Google Sheet แล้วนะครับ เราก็จะมาที่เมนูไฟล์นะครับ เสร็จแล้วมาที่เผยแพร่ทางเว็บนะครับ คลิกลงไป จากนั้นคลิกที่เผยแพร่ แล้วก็กดปุ่มตกลงนะครับ เราก็จะได้ลิงก์ขึ้นมานะครับ Ctrl C หรือคลิกขวาคัดลอกอย่างนี้ก็ได้นะครับ จากนั้นเราก็ปิดตรงนี้ไปนะครับ เสร็จแล้วครับในส่วนของการสร้างคำถามคำตอบนะครับ จากนั้นเราก็มาเปิด Construct 2 ขึ้นมานะครับ แล้วทำการสร้างฉากหลังก่อนนะครับ Insert New Object ไปเลือก Sprite ตั้งชื่อว่า BG นะครับ กดปุ่ม Insert นะครับ แล้วเราก็ไปเลือกฉากหลังเข้ามานะครับ ในที่นี้ได้เตรียมฉากหลังไว้แล้วนะครับก็จะนำฉากเข้ามา เมื่อได้ฉากหลังแล้วนะครับ ทีนี้เราก็จะสร้าง Object ต่างๆนะครับ ในโปรเจกต์นี้นะครับ โดยการคลิกขวา Insert New Object อันดับแรกก็จะไป Text Box นะครับ กด Insert แล้วก็มาคลิกลงตรงนี้นะครับ พร้อมกับขยายกล่องนะครับ หรือว่าปรับขนาดกล่องให้ใหญ่ขึ้นนะครับ ประมาณนี้ จากนั้นนะครับคลิกขวา Insert New Object อีก เราจะสร้างปุ่มนะครับ ไปที่ Sprite ตั้งชื่อว่า bt go กดปุ่ม Insert นะครับ แล้วก็ไปโหลดภาพปุ่ม bt go เข้ามานะครับเรียบร้อยนะครับ จากนั้นเราก็ปิดลงไป ทีนี้เราก็จะมาสร้างตัวอักษรนะครับ ที่ใช้แสดงตัวเลข แสดงคำถาม แล้วก็แสดงคำตอบนะครับ เราก็คลิกขวา Insert New Object นะครับ ไปเลือก Text นะครับ ตั้งชื่อว่า tx timer นะครับ ตัวนี้จะใช้ในการแสดงเวลานะครับ การจับเวลานะครับ คลิกลงไป จากนั้นเราก็มาปรับ property นะครับโดยขนาดฟอนต์ตรงนี้นะครับ เราก็จะทำให้มีขนาดใหญ่ขึ้นนะครับ มากำหนดที่ 28 กดโอเคนะครับ แล้วก็ขยายกล่องนี้ขึ้นมานะครับ เพื่อจะให้มองเห็น แล้วก็นะครับ color โอเค เอาไว้เป็นสีเขียวนะครับ horizontal นะครับ ก็จะเป็น center vertical เราก็ให้เป็น center นะครับ เอามาไว้ตรงนี้นะครับ พร้อมกับนะครับ ย่อขนาดลงมา ทีนี้นะครับ ตัวคำถามนะครับ เราก็โคลนเลยนะครับ คลิกขวา Clone Object Type นะครับ คลิกลงไป พร้อมกับนะครับ ขยายขนาดให้กว้าง เพราะบางทีเรามีคำถามที่ยาวนะครับ เราต้องเอายาวๆไว้เลยนะครับ หรือขนาดของฟอนต์นะครับ เราอาจจะให้ใหญ่ขึ้นนะครับ เพื่อเห็นชัดเจนนะครับ ในที่นี้ใช้ 36 ขยายขึ้นมา นี้เลยนะครับ โอเคนะครับ ทีนี้คำตอบนะครับทำไงก่อนที่ไปทำคำตอบเราก็เปลี่ยนชื่อก่อนนะครับ ตรงนี้พอเราโคลนมาจาก text มันก็จะเป็นพอเราโคลนมาจากว่า timer นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น timer ด้วย เพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็เปลี่ยนเป็นว่า question นะครับ จากนั้นค่อยคลิกขวา clone object type นะครับ แล้วก็คลิกลงไปนะครับ ตรงนี้นะครับ ปรับคำตอบตรงนี้นะครับ พร้อมกับมาเปลี่ยนสี ตรงนี้จะให้เป็นสีเหลือง แล้วก็นะครับชื่อนะครับเปลี่ยนจาก tx question ก็จะเป็น tx answer นะครับเรียบร้อยนะครับ เมื่อเราได้ตัวจับเวลาตัวนี้เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นสีดำเมื่อเราได้ตัวจับเวลาตัวโชว์คำถาม ตัวโชว์คำตอบนะครับ เรียบร้อย ทีนี้เราก็จะเพิ่ม Object ที่จะใช้อีกนะครับ ก็คือคลิกขวา Insert New Object ไปเลือกเมาส์เข้ามานะครับ กดปุ่ม Insert คลิกขวา Insert New Object นะครับ ไปล่างสุดเลย ไปเลือก Ajax เข้ามานะครับ กดปุ่ม Insert คลิกขวา Insert New Object นะครับ ไปเลือก Plugin ที่ชื่อว่า CSV นะครับ กดปุ่ม Insert เข้ามาครบแล้วนะครับ ทีนี้เมื่อเราเพิ่ม Object ต่างๆ ครบแล้วนะครับ เราก็มา Event Sheet เลยนะครับ อันดับแรกนะครับ เราก็สร้างตัวแปรขึ้นมานะครับ คลิกขวา Add Global Variable สร้างตัวแปรชื่อว่า Start ขึ้นมานะครับ กดปุ่มโอเค คลิกขวา Add Global Variable นะครับ สร้างตัวแปรชื่อว่า Timer นะครับสำหรับจับเวลาขึ้นมานะครับ คลิกขวา Add Global Variable สร้างตัวแปรนะครับ ชื่อว่า number นะครับ กดปุ่มโอเค เมื่อได้ตัวแปรทั้ง 3 ตัวนี้แล้วนะครับ เราก็ add event ขึ้นมาเลยนะครับ ไปที่ System มาที่ on start of layout นะครับ จากนั้นมาที่ add action ในการเริ่มต้นครั้งแรกนะครับ เราจะไม่ให้เห็นคำว่า text ของ แต่ละตัวนะครับ เราก็จะทำให้เป็นค่าว่างก่อนนะครับ เพราะฉะนั้น tx answer ตัวนี้ double click แล้วมาที่ set text ก่อนนะครับ แล้วก็ปล่อยให้เป็นค่าว่างแบบนี้นะครับ done add action tx question เช่นเดียวกันนะครับ เราก็ set text เป็นค่าว่าง done จากนั้น add action นะครับ text box นะครับ เราจะให้ตัวอักษรใน text box นี้ มีขนาดใหญ่หน่อยนะครับ เราก็มาปรับค่าตรงนี้นิดนึงนะครับ CSS พิมพ์คำว่า font ขีด size นะครับ แล้วก็ red ตรงนี้นะครับ เราก็เปลี่ยนเป็นสัก 32 px นะครับ หน่วยเป็น px จากนั้นคลิกที่ปุ่ม done add action อีก text box นะครับ set css style นะครับ ลบ color ออกพิมพ์คำว่า text ขีด align มีค่าเท่ากับ center นะครับ done add action text box นะครับ set focus นะครับ ให้ cursor กระพริบนั่นเองนะครับ เพื่อเราจะได้พิมพ์เลขข้อได้ง่าย ๆ นั่นเองนะครับ เมื่อเราเตรียมเทคแบบนี้แล้วนะครับ ต่อไปนะครับเราก็ add action ไปที่ Ajax นะครับ ดับเบิลคลิกที่ Ajax แล้วก็ทำการ request URL นะครับ ร้องขอไปที่ URL ของ spreadsheet นะครับ ที่เราสร้างคำถามคำตอบไว้นั่นเองนะครับ ดับเบิลคลิกขึ้นมานะครับ จากนั้นในส่วนของ URL ตรงนี้นะครับ เราลบตรงนี้ออกก่อน ให้เหลือแค่double quote ก็พอ แล้ว Ctrl V นะครับ ที่เรา Copy มานะครับ จากนั้น คำสั่งสุดท้ายตรงนี้ก็คือ slash pub html นี้เราจะลบ html ออกนะครับ ก็กด backspace เลยนะครับ ให้เหลือแค่ pub แล้วพิมพ์เครื่องหมาย question mark ขึ้นมานะครับ แบบนี้ แล้วพิมพ์คำว่า gid git นะครับ มีค่าเท่ากับ 0 and นะครับ single นะครับ มีค่าเท่ากับ true and output นะฮะ มีค่าเท่ากับ csv นะครับ เมื่อพิมพ์โค้ดเพิ่มแล้วนะครับ เราก็ คลิกที่ปุ่ม done ได้เลย จากนั้นมาที่ add event ครับ มาที่ Ajax นะครับ ดับเบิลคลิก Ajax ขึ้นมาแล้วก็เลือก on complete นะครับ ดับเบิลคลิกเลย done Add action ขึ้นมา ไปที่ CSV นะครับ ดับเบิลคลิกนะครับ แล้วไปที่คำว่า load table นะครับ ดับเบิลคลิกที่ load table จากนั้นนะครับ พิมพ์ตัว A ขึ้นมาแล้วก็เลือก Ajax นะครับ ดับเบิลคลิกเลย แล้วพิมพ์ dot นะครับ แล้วก็เลือก last data นะครับ ดับเบิลคลิก จากนั้นคลิกที่ปุ่ม done โอเคนะครับ ตอนนี้สามารถที่จะโหลดข้อสอบเข้ามาเก็บไว้ใน CSV แล้ว ทีนี้นะครับ เราก็จะมาดูว่าถ้ามีการนะครับ พิมพ์เลขข้อคำถามลงไปนะครับ แล้วกด go เราจะให้โชว์ทำยังไงนะครับเราก็มาที่ add event ไปที่ bt go นะครับ ดับไม่ใช่นะครับ กด back ก่อน ไปที่เมาส์ก่อนนะครับดับเบิลคลิกที่เมาส์ on object click click to shoot นะถ้ามีการคลิกไปที่ปุ่ม bt go นะครับดับเบิลคลิกแล้วก็ done จากนั้นเราก็ add action ไปที่ system ทำการ set value นะครับ set value number นะครับ เอามาจากไหน number เอามาจาก text box นะครับ เราก็พิมพ์ตัว t ขึ้นมานะครับ เราก็จะเห็น text box ดับเบิลคลิกเลย แล้วก็พิมพ์ dot ลงไป พิมพ์ตัว t ขึ้นมา ก็จะเห็นคำว่า text ดับเบิลคลิกที่ text นะครับ text box dot text ก็คือเราจะเอาตัวเลขที่เราพิมพ์ใส่เข้าไปในตัวแปร number นั่นเองนะครับ แล้วก็ done จากนั้น add action system นะครับ set value อีก ไปเลือกตัวแปรที่ชื่อว่า start นะครับ เปลี่ยนจาก 0 ให้กลายเป็น 1 done add action อีก system นะครับ set value เลือกตัวแปรชื่อว่า timer นะครับ timer เราจะจับเวลาเท่าไหร่แล้วก็ใส่ตัวเลขไปเท่านั้นนะครับ ในตัวอย่างนี้จะจับเวลาสัก 10 วินาทีนะครับ แล้วก็พิมพ์เลข 10 ลงไป แล้วก็ done จากนั้น add action อีก ไปที่ tx answer นะครับทำการ set text ให้เป็นค่าว่างนะครับ ก็คือคำตอบเราจะยังไม่ให้โชว์ done เราจะโชว์เฉพาะคำถามนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ add action ขึ้นมาไปที่ tx question ทีนี้ดับเบิลคลิกแล้วก็ set text นะครับ จะให้โชว์คำถามขึ้นมานะครับ พิมพ์คำว่า csv นะครับ แล้วก็ dot นะครับ add นะครับ เลือก dot add จากนั้นวงเล็บเปิดวงเล็บปิดนะครับนำเคอร์เซอร์มาไว้ในวงเล็บ เราก็จะชี้คำถามไปที่ตัวเลขข้อนั้นนะครับ นั่นก็คือตัวแปรที่ชื่อว่า number นะครับ เราพิมพ์ตัว n ลงไปนะครับ ดับเบิลคลิก number จากนั้นคั่นด้วยเครื่องหมายคอมมา แล้วพิมพ์นะครับชื่อคอลัมน์ที่เราจะไปเอามานะครับ ก็คือชื่อคำว่าคำถามนั่นเองนะครับ ก็คือตรงนี้นะครับคำถาม หรือเราจะใช้วิธีคัดลอกนะครับ มาเลยก็ได้ ตรงนี้นะครับ ใน double quote ก็ Ctrl V คำถามขึ้นมาแบบนี้ คลิกที่ปุ่ม Done ตรงนี้ก็จะเป็นการโชว์คำถามมาเรียบร้อยนะครับ ทีนี้เราก็จะมาเริ่มจับเวลานะครับ ให้เวลาตอบ 10 วินาทีนะครับ เราก็ add event ขึ้นมานะครับ ไปที่ System นะครับ แล้วมาเลือก every x second นะครับ จากนั้นปรับค่าเป็น 1 วินาที Done แล้วเราก็คลิกขวาที่หน้า System ขึ้นมานะครับ add sub event นะครับ ไปที่ System ทำการ compare variable นะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไป ไปเช็คว่าตัวแปร timer นะครับ มีค่า greater than มากกว่า 0 ใช่ไหมนะครับ แล้วก็ done นอกจาก timer แล้วเราก็จะเช็คอีกหนึ่งตัวแปรคือตัวแปร start นะครับ คลิกขวาอีก ไปที่ add another condition นะครับ เงื่อนไขที่ 2 เพิ่มเข้าไป ไปที่ system compare variable นะครับ เลือกตัวแปร start นะครับ แล้วเช็คว่าถ้าตัวแปร start มีค่าเท่ากับ 1 นะครับ เนี่ย start มีค่าเท่ากับ 1 เพราะว่าเกิดจากการคลิกที่ปุ่ม go แล้วนะครับ ก็จะกลายเป็น 1 เราก็ done ถ้าทั้งสองข้อเงื่อนไขเดียวกัน เราก็ add action เลยนะครับ ไปที่ system subtract from นะครับทำการลดค่าตัวแปร timer ลงมาทีละ 1 done นั่นเองนะครับ ทีนี้เมื่อลดค่าตัวแปรไปเรื่อยๆนะครับ จนเวลาหมดก็คือมันไม่มากกว่า 0 ก็คือมันเป็น 0 แล้วนะครับ เราก็ไปสร้างเงื่อนไข else ขึ้นมานะครับ โดยการคลิกลงไปตรงนี้แล้วก็คลิกขวา add แล้วก็เลือก else นะครับ จากนั้นคลิกขวาหน้า System else อีกครั้งหนึ่ง add another condition อีกนะครับ System compare variable นะครับ เลือก start นะครับ มีค่าเท่ากับ 1 โอเค done อยู่ในเงื่อนไข start เท่ากับ 1 ตลอดตรงนี้นะครับ เราก็บอกว่าถ้านะครับเวลาหมด เราก็ add action เลยนะครับ add action นะครับ ให้โชว์คำตอบขึ้นมานะครับ เพราะฉะนั้นเราก็เลือก tx answer ครับทำการ set text ตรงนี้เราก็พิมพ์คำว่า csv dot add วงเล็บเปิด number นะครับ comma double quote นะครับ ก็ไปนำคอลัมน์นะครับคำตอบตรงนี้ก็คือเอามาโชว์คำตอบนั่นเอง ใน double quote ตรงนี้เราก็พิมพ์คำตอบหรือว่าไปคัดลอกมาวางแบบนี้ก็ได้นะครับ พร้อมกับวงเล็บปิดอย่างนี้ก็ได้นะครับ จากนั้นเราก็คลิกที่ปุ่ม Done โอเคนะครับ เมื่อโชว์คำตอบแล้วนะครับ เราก็จะทำตัวแปรนะครับ start นี้ให้กลับมาเป็นศูนย์เหมือนเดิมนะครับ เพื่อจะได้ไปทำข้อต่อไปนั่นเองนะครับ เราก็ add action system set value นะครับ ให้ตัวแปร start กลายมาเป็นศูนย์เหมือนเดิม done โอเคนะครับ เมื่อตัวแปรกลับมาเป็นศูนย์นะครับ เราก็จะนะครับให้โชว์เวลานะครับตลอดเวลาเราจะให้โชว์เวลาตอนที่มันเป็น 1987 ลงมาอย่างเงี้ยนะครับ เราก็ add event ไปที่ system เลือกเป็น every tick นะครับดับเบิลคลิกเข้าไป add action ขึ้นมา tx timer นะครับ แล้วก็ทำการ set check ตรงนี้เราก็พิมพ์ชื่อตัวแปร timer ลงไปนะครับ พิมพ์ตัว t ขึ้นมาแล้วให้เลือก timer ที่เป็นลูกโลกสีเขียวนะครับ อย่าเลือก time ตัวนี้นะครับคนละตัวกันนะครับ timer คลิกที่ปุ่ม done นะครับ ทีนี้เมื่อจบ 1 ข้อแล้วนะครับ พอเราจะคลิกข้อต่อไปเราก็จะมีการล้างคำถามและก็ล้างคำตอบของข้อเดิมนะครับ เพื่อเราจะไปเรียกข้อใหม่นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ทำการ add event ขึ้นมาอีกนะครับ ไปที่ text box นะครับ แล้วก็ไปที่ on text change นะครับ เมื่อมีการพิมพ์อะไรลงไปนะครับ เราก็จะบอกว่า add action ให้นะครับ tx answer set text เป็นค่าว่างนะครับ จากนั้น add action tx question set text เป็นค่าว่างเหมือนกันนะครับ เพราะว่าเตรียมพร้อมที่จะไปเรียกข้อถัดไปนั่นเองนะครับ ทีนี้นะครับเมื่อนะครับแสดงคำตอบแล้วนะครับ ถ้าเราต้องการให้เคอร์เซอร์กระพริบนะครับ อยู่ใน text box เพื่อจะรอข้อต่อไปนะครับ ตรง else เนี้ยเราก็อาจจะเพิ่ม text box เข้าไปอีกก็ได้ตรงนี้นะครับ Add action ไปที่ text box แล้วก็ set focus นะครับให้โชว์เคอร์เซอร์กระพริบที่ text box นะครับเดี๋ยวเราจะมาลองดูนะครับว่าโค้ดทั้งหมดที่เรานะครับคิดว่าจะเป็นแบบนั้นแบบนี้นะครับ เวลารันจริง ๆ มันเป็นไปตามเงื่อนไขเราหรือเปล่านะครับมารันทดสอบกันดูครับ เมื่อรันขึ้นมานะครับ เราก็จะเห็น cursor กระพริบตรงนี้นะครับ ยังไม่จับเวลายังไม่มีคำถามยังไม่มีคำตอบนะครับ ทีนี้จะลองพิมพ์ข้อ1นะครับ พิมพ์เลข1ลงไปนะครับ พร้อมกับคลิกที่ปุ่ม go นะครับ ก็จะเริ่มจับเวลาแล้วนะครับ จากนั้นก็จะโชว์คำถามข้อ1นะครับ ในที่นี้ข้อ1ของเราก็คือ ant นะครับ เวลาก็ลดลงมาเรื่อยๆนะครับ เมื่อหมดเวลานะครับเป็น0ก็จะเฉลยคำว่ามดนั่นเองนะครับ ทีนี้นะครับ ถ้าเราจะพิมพ์ข้อต่อไปโอเคนะครับ เฉลยเสร็จเดี๋ยวเราจะให้ ลบเลขข้อเดิมออกนะครับ เราก็มาเพิ่มโค้ดนิดนึงนะครับ ก็จะอยู่ที่ else นี่แหละครับ add action นะครับ มาที่ text box แล้วก็เลือก set text นะครับ ให้เป็นค่าว่างนะครับ ดัน โอเคนะครับ เดี๋ยวรันทดสอบอีกรอบหนึ่ง ตอนนี้ ลองพิมพ์ข้อ 3 ลงไปนะครับ กดปุ่ม go นะครับตัวนี้ก็จะโชว์เลข 3 จับเวลาแล้วครับ โชว์คำถาม นะครับ เมื่อครบแล้วนะครับ ก็จะโชว์แมวนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็จะกระพริบนะครับ พอเราพิมพ์เลขข้อ 2 อย่างนี้จะต้องหายไปนะครับเดี๋ยวพิมพ์เลข 5 ลงไปดูนะครับ พอพิมพ์เลข 5 ปั๊บนะครับ ตรงนี้ก็จะหายไปนะครับ เพื่อจะรับคำถามคำตอบข้อใหม่เข้ามานะครับ เรากด go นะครับนะก็จะไปสุ่มได้ คำถามข้อที่9ข้อที่ 5 นะครับได้ x ขึ้นมา x แปลว่าอะไร แปลว่าใครโอเคนะครับ เอาข้อ 7 ดูนะครับ พิมพ์เลข 7 ลงไปนะครับ ก็กดปุ่ม go ได้ คำว่ากัน เรียบร้อยนะครับ เมื่อครบก็โชว์คำตอบขึ้นมาอย่างนี้นี่เองนะครับ ไปประยุกต์นะครับ ไปลองเปลี่ยนคำถามเป็นในวิชาที่เราทำนะครับ หรือว่าไปประยุกต์ใช้ในรูปแบบอื่นๆนะครับ โดยการเขียนโค้ดในลักษณะนี้นะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ